สวัสดีครับ อันนี้ก็จาก sniper ไป 3 รุ่นนะครับก็นี่จะเป็นไฟฟ้าด้วยอันนี้เป็น M16A1 ของWB นะครับ รุ่นนี้น่าสะสมเพียงราคาเพียง 5,900 บาท โปรโมชั่นแถมพิเศษนะครับ จาก 2,000 นัดเป็น 4,000 นัดและเป้า10แผ่นพร้อมส่งฟรีอันนี้ไม่มีแบตกับสายชาร์จนะฮะที่ชาร์จนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับเรามีขายนะชุดก็ประมาณ1,000กับ50 บาทนะไม่เกินนั้นโอเคนะครับผมดูพอทำเพลงผมก็จะทดสอบเลยนะครับเป็น magazine เนาะของเขานะฮะ แม็กก็มี1แม็กนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีเลยนะครับผมเดียวก็ทำสมจริงนะครับ <laughs> เป็นปืนน่าสะสมแนว เขาเรียกว่าแนวสงครามนะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับ ทีนี้เราก็กรอกเข้าไปเลยนะฮะ ครับเปิดฝากรอกได้นะฮะ นะครับผมครับใช้ตอกกรอก ลูกนี้ก่อน ลูกเรามีเยอะ นะครับ ลูกขาวลูกอะไรก็มี เราพร้อมจัดเต็มอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะใส่ได้เต็มที่อันนี้ก็ปั่นนะครับต้องปั่นฮะ ให้ปั่นขึ้นไม่ขึ้นนะฮะมีรางด้วยนะฮะราง ครับผม ขึ้นมาก็เล่นง่ายๆครับไม่ยากแต่น่าสะสมมากผมใส่แบตเตอรี่ให้นะครับแบตเตอรี่ก็กดง่ายครับมาดูข้างใต้ข้างหลังได้ นะครับเปิดออกมาได้เลย มัน <laughs> เป็นช่องใหญ่มากเราใส่แบตของไอ AK น่าจะได้นะฮะนี่เห็นนะเหลือเฟือ นะครับ อันนี้ก็กลมกับนี่อย่าผิดนะครับถ้าไม่ผิดมันจะช็อตกันได้ นี่ครับมันใส่ง่ายมากเลย <laughs> เป็นปืนที่กว้างน่าสะสมอีกรุ่นนะฮะเพียง 5,900 บาทถ้าสนใจทักมาที่ร้าน นะครับนี่เราก็ล็อกได้ safe ได้นะฮะครับยิงไม่ได้นะฮะ semi นี่คือยิงหนึ่งนัดนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมทดสอบยิงกันฮะ ไปแล้วครับผม ทดสอบความแรงไปเลยฮะ ความแรงก็ ไปเลย ครับ นี่จะสะดวกกว่านะครับความแรงก็ไม่เข้าสนามได้นะฮะ ครับก็ 421.1 427.0 โหเพิ่มความแรงขึ้นเลย ครับเป็นปืนที่น่าสะสมมากๆเลยฮะแต่เบลไม่แพ้งานยี่ห้ออื่นเลยนะครับผมโอเคผมก็ยิงฮะมี semi นะครับยิง full auto ได้นะฮะเนี่ย ปรับ full auto เลยครับผมยิงได้ โอ้โหโอเคนะครับผมสนใจทักที่ร้าน บีกันพะเยาเพียง 5,900 บาท SOA1 ของ Double Bell นะครับ